วันนี้เป็นวันที่2ค่ะ ที่มาอยู่ที่ทะเลที่พัทยา เดี๋ยวมาดูเด็กๆกัน Yes <laughs> ได้เลย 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 ไหน ใครหัว ชี้พื้นคะ ขออีกรอบได้ไหมคะ ไหนไหนมามาจะถ่ายวิดีโอเก็บไว้ <laughs> ทำไม
ชอบเหรอ ชอบเหรอ ไม่เอาไหนไปไหน
ทำทามชอบไหมคะ
ชอบไหม ชอบไหมลูก
ว้าว เป็นไงบ้างครับทำทามหนูชอบไหมลูก ว้า
ว้า ว
ว
เราพาไปล้างมือไหม มันจะเค็มๆมาเดี๋ยวเข้าปาก
แต่ยังไม่เห็นเอาเข้าปากของเราเลย จะโผล่หัว หัวคือทรายเต็มหัวเลยครับ
เจ๊แกล้งเหรอ
ดูเม็ดทรายเต็มหัว
อืม เราพาไปล้างมือ
<laughs>
เอาไป เอ้ายังไม่สะอาดเลยเหรอ
ทำทามชอบเล่นทะเลเนาะ
ตามไม่ชอบ อุ้มไปไหน
ทำอะไรคะ หนูทำอะไรอยู่ลูก
นี่โยนทรายใส่
<laughs>
ไปเล่นน้ำสาดกันเถอะ จะดำน้ำอีกหรือเปล่า